กิจกรรม top up มาอีกแล้วครับคุณผู้ชมก็คือเติมปั๊บรับท่าทางใหม่เลยครับกับชุดเอ้ยไม่ใช่กับท่าทางใหม่ฮะหวนคืนอิสรภาพปลดปล่อยตัวตนของคุณนะครับผมเฮ้ยอันนี้ชื่อท่าทางใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมมันยาวจังวะซึ่งกิจกรรมนี้ครับผมก็เติมครบ 499 เพชรก็จะได้ท่าทางตอนนี้นะครับผมก็คือท่าทางหวนคืนอิสรภาพปลดปล่อยตัวตนของคุณนะครับผมนี่คือชื่อท่าทางนะ เฮ้ยหรือเปล่าวะนี่ไงชื่อท่าทาง Leap of Faith นะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะได้ท่าทางตัวนี้นะครับผมก็เป็นท่าทาง rare ของ Assassin นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็หมดเขตวันที่ 18 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับพลาดแล้วก็คือพลาดของ rare ตัวนี้ไปเลย กิจกรรมต่อมาก็คือร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมชอบมากหลายๆคนก็ชอบนะครับกับกิจกรรมลดราคานะฮะ ซึ่งในหน้าตากิจกรรมนี้ครับก็ง่ายๆเลยก็จะมีไอเทมมากมายครับผมที่ลดราคานะฮะนี่ก็สามารถดูได้นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถเข้ามาดูได้เช่นกันนะครับผมถ้าหากว่าเราซื้อครบ จำนวนตามที่จำนวนเขากำหนดไว้แล้วเนี่ยเราก็จะมีโอกาสซื้อ skin กระเป๋านะครับก็คือตัวนกตัวนี้นะฮะและคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถกดสลับได้อีกต่างหากนะครับผมถ้าเรากดสลับมาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องซื้อไอเทมให้มันครบตามจำนวนกำหนดนะครับก็จะปลดล็อกการซื้อชุด Assassin ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนี่บอกเลยว่าโคตรเท่ฮะชุด rare นะครับนี่ชุด rare นะซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็หมดเขตวันที่ 18 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ กิจกรรมต่อมาครับผมก็คือคลังอาวุธของนักล่าฮะซึ่งกิจกรรมนี้ครับก็ง่ายอีกแล้วนะครับผมเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยมาที่หน้าตู้ Lucky Royale นะครับผมก็จะมีกิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็นี่ครับก็จะเป็นการสุ่มนะครับผมสุ่มเอาโทเค็นรูปดาบตัวนี้นะครับผมเพื่อที่จะไปแลกกับหน้ากิจกรรมหน้านี้นะครับผมก็สามารถแลกกับ skin ปืนพก Desert ได้หรือว่า skin ปืน AWM ได้นะครับผมก็จะเป็นของ rare ทั้งหมดเลยนะครับและก็ชุดต่างๆอีกมากมายครับผมที่สามารถแลกได้กับที่นี่เนาะโอเคซึ่งกิจกรรมนะครับก็หมดเขตวันที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผมผ่านแล้วผ่านเลยนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมตอนนี้เราอยู่เอ้ยไม่ใช่ดิตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ Advance นะครับผม Advance นะฮะอันนี้คือเข้าครั้งแรกของการที่เราจะเข้าเริ่มการเล่นนะครับผมอ่ะกดไปที่ผู้มีประสบการณ์และกันแล้วก็ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็ลุยกันเลยแล้วกันนะครับมาฮะเรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตเข้าใน Free Fire กันบ้างนะครับผมในอนาคตนะแต่ขอย้ำนะครับว่าสิ่งที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้เนี่ยจะอัปเดตเข้าบางส่วนบางส่วนก็ไม่เข้าบางส่วนก็เข้านะครับผมจะมีอะไรใหม่ๆเนี่ยเข้ามาบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยฮะเปิดเกมมาหน้าแรกเลยนะครับก็จะมีระบบใหม่ก็คือระบบความดีนะครับคุณผู้ชมซึ่งระบบนี้ครับใครที่ การกระทำไม่เหมาะสมนะครับหรือว่า AFK หรือว่าไปด่าใครนู่นนั่นโดนรายงานจะเยอะแบบว่าพูดจาไม่เพราะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ถ้าว่าใครโดนรายงานเยอะๆเนี่ยก็จะโดนลบคะแนนนะครับผม ทีนี้มาดูรายละเอียดกันบ้างครับซึ่งคะแนนปกติครับผมจะคะแนนเต็ม100คะแนนนะครับผมพฤติกรรมการเล่นจะส่งผลต่อคะแนนนะครับ1การเล่นโดยปกติจะเพิ่มคะแนนนะครับผมอันนี้คือการที่เล่นปกติเนี่ยจะเพิ่มคะแนนนะ2คือหากถูกรายงานและผ่านกระบวนการตรวจสอบระบบแล้วผิดจริงจะถูกหักคะแนนนะครับผมและ GM ก็เพิ่มเติมมาอีกครับว่าคะแนนที่ลดลงจะมีระดับบทลงโทษที่แตกต่างกันไปนะครับต่อมาครับก็มาที่แถบความผันผวนนะซึ่งรายละเอียดการหักคะแนนเนี่ยก็จะตามนี้เลยครับผมคุณผู้ชมเนี่ยก็สามารถหยุดคลิปแล้วก็อ่านได้เลยนะครับผมคงไม่พูดต่อนะเพราะว่าคลิปมันจะยาวนะครับแต่ถ้าระบบทำความดีเข้าเซิร์ฟไทยจริงๆนะครับผมมันก็จะมีวิธีดูคะแนนง่ายๆครับก็เข้าไปที่โปรไฟล์นะฮะแล้วก็มาที่คำว่าคะแนนความดีนะครับผมพอมาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับก็จะมีคะแนนทำความดีนะครับผม100คะแนนเต็มนะแล้วก็สามารถกดดูประวัติคะแนนได้แล้วก็รายละเอียดการทำคะแนนการหักคะแนนได้นะครับผมแล้วก็จะมีรางวัลประจำสัปดาห์ของการทำคะแนนได้นะครับผมนี่ก็สามารถมาดูได้เลยนะครับผมและเผื่อคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยสงสัยนะครับว่าเราเนี่ยสามารถดูคะแนนทำความดีของเพื่อนได้ไหมนะครับผมก็ขอตอบได้เลยว่าไม่สามารถที่จะดูได้นะครับผมนี่ไม่สามารถดูได้นะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องระบบทำคะแนนนะสุดต่อมาครับผมก็จะพูดถึงเรื่องอาวุธใหม่ครับผมที่จะมีโอกาสเข้าเซิร์ฟนะครับผมแต่ว่าเอ้ยไม่พูดอย่างนั้นไม่ได้ที่จะมีแววจะเข้าเซิร์ฟจริงนะครับผมเอางี้ดีกว่าเลยแล้วกันนะมันต่างกันตรงไหนวะและผมเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาที่คลังอาวุธครับผมปืนที่ผมเข้ามาแรกๆเนี่ยผมก็จะเจอปืน G36 ปืนใหม่แล้วก็ปืน F2000 นะครับผมนี่ผมก็เจอ2ปืนตัวนี้นะฮะ นี่ก็คือปืนใหม่ที่มีแววจะเข้าเซิร์ฟนะครับผมเผื่อคุณผู้ชมหลายๆท่านสงสัยนะครับว่าพี่ครับปืนอื่นล่ะครับมันจะมีเข้ามาไหมนะฮะผมกดให้ดูเลยเหมือนเดิมเหมือนเดิม SMG เหมือนเดิมนะครับผม shotgun เหมือนเดิม sniper เหมือนเดิมปืนพกก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ประชิดก็เหมือนเดิม หมัดเหมือนเดิมเลยประเภทระเบิดก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมสรุปคือมีแววปืนเข้าใหม่ก็คือ2ปืนตัวนี้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ 100% นะว่าจะเข้านะครับผมแต่ก็มีแววจะเข้านะ และปืน G36 นะครับผมก็คือปืนตัวแรกในเกม Free Fire ที่สามารถปรับความสามารถปืนได้ครับผมตบมือเลยครับซึ่งไอ้ปืน G36 นี่ครับผมเมื่อเราถือปืนตัวนี้นะฮะเราก็สามารถที่จะ ปรับความสามารถของปืนได้ครับผมก็ตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นปืนกลใช่ไหมครับถ้าหากว่าเรากดคำว่าปืนกลอีกครั้งนะครับผมก็จะเป็นโหมดสมดุลนั่นเองครับผมก็สามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลยนะแล้วแต่ที่เราชอบนะครับผมมาดูซิว่ามันตั้งค่าได้หรือเปล่านะครับผม มาการควบคุม สามารถตั้งค่าได้นะครับผมนี่คำว่า auto นะครับ นี่ก็แสดงว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีปืนอื่นมาเพิ่มอีกนะครับผมมีแววนะมีแววนะมีแววที่จะมีปืนอื่นมาเพิ่มนะครับผมที่สามารถปรับความสามารถได้นะฮะมาครับผมจะลองยิงเป็นแบบโหมดปืนกลดูแล้วกันครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ ไหนนูเซ ยังกับปืนชาร์จนะผมอันนี้คือเป็นกระสุนปืน AR นะ นี่ครับบอกเลยโคตรรัว ใช้ปืนชาร์จได้เลยนะครับเนี่ย นี่ลองยิงใกล้ดูโอ้โห damage เข้า143เลยนะฮะ แม่ทีนี้เรามาลองโหมดสมดุลกันบ้างครับ เรามาดูอัตราการยิงกันบ้างครับว่าเป็นยังไงนะ damage ก็เพิ่มด้วยนะครับผมเป็น181นะครับผมถ้ายิงหัวนะแต่ว่าอัตราการยิงเนี่ยมันจะลดลงนะครับมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียพอมีข้อเสียก็ต้องเจอข้อดีอีกปืนนะครับผม แม่ก็แสดงว่าปืนนี้ปืนเดียวเนี่ยสามารถเป็นปืนชาร์จแล้วก็ปืนยิงไกลได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราปืน G36 เนี่ยมาคู่กับปืนลูกซองเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่เป็นไงบอกเลยว่าเล่นได้หลายแบบหลายสไตล์ในปืนคู่เดียวนะครับหรือจะเอามาเล่นคู่กับปืน Heal HP ก็ได้นะครับผมปืนเดียวนี่สามารถเปลี่ยนวงการเกมเปลี่ยนสถานการณ์เกมได้เลยนะฮะใครที่ฟาร์มได้ปืน G36 เนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ นี่แล้วก็อีกปืนหนึ่งครับที่สามารถคู่กับปืน G36 ได้ก็คือปืน sniper นั่นเองฮะนี่ครับผมก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการเล่นได้นะฮะใครที่ฟาร์มได้ปืน G36 เนี่ยบอกเลยว่าเล่นได้โคตรหลายสถานการณ์นะครับผมก็มาลุ้นกันนะครับว่าปืนนี้จะเข้าไทยไหมจะเข้าเซิร์ฟจริงไหมก็รอลุ้นกันนะครับ และสุดท้ายของคลิปนะผมก็คือส่วนของตัวละครที่อาจจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟจริงนะครับผมตัวละครตัวแรกครับผมก็คือตัวละครปริศนานะฮะคุณผู้ชมอาจจะไม่ใช่ skill ของตัวละครตัวนี้อาจจะเป็น skill ของตัวละครตัวอื่นก็เป็นไปได้นะครับซึ่ง skill ตัวละครปริศนาตัวนี้ครับผมก็จะเปิดโล่สี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันป้องกัน damage ไหมหรือว่าเพิ่ม damage หรือเปล่านะผมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับเพราะว่ารายละเอียด skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่มีนะครับผมมีแค่เอฟเฟกต์ skill เท่านั้นนะฮะที่สามารถดูได้นะครับก็รอลุ้นนะฮะว่าในอนาคตเนี่ย GM เขาจะออกแบบ skill ตัวละครตัวนี้เป็นแบบไหนนะฮะ skill ต่อมาครับผมก็คือ skill ของ A124 นั่นเองฮะซึ่งขอย้ำคุณผู้ชมก่อนเลยครับว่า skill ตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่ของ N24 ก็ได้อาจจะเป็นตัวละครตัวอื่นก็ได้นะครับผมอันนี้คือเขาแค่อัปเดต skill มาให้ดูเฉยๆนะครับเมื่อเรากด skill ของเขาแล้วใช่ไหมครับนางเนี่ยก็จะปล่อยลูกสีฟ้ากลมๆนะครับผมออกไปเหมือนระเบิดนะฮะและในอนาคตเนี่ย GM อาจจะแก้ไขเอฟเฟกต์ skill ก็ได้นะฮะเชื่อไม่ได้ 100% นะครับผมแต่ว่า skill ของนางเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ และเพิ่มเติมครับผมเมื่อเรากด skill แล้วโดนคู่ต่อสู้แบบนี้นะครับผม skill เนี่ยก็จะทำงานนะฮะซึ่ง skill ของนางเนี่ยก็จะทำงานประมาณว่า ปล่อยสนามแม่เหล็กขนาด 8 เมตร ปิดกั้นการใช้งาน skill ของศัตรูและหยุด cooldown เป็นระยะเวลา 60 วิ cooldown 50 วินาทีนะครับผม อันนี้ก็ง่ายๆเลย เมื่อเรากด skill โดนคู่ต่อสู้ใช่ไหม skill ของคู่ต่อสู้เนี่ยจะหยุด cooldown นะครับผมพูดง่ายๆคือคู่ต่อสู้เนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้นั่นเองฮะ อัปเดต skill ต่อมาครับผมก็คือ skill ของสเตฟฟี่นั่นเองครับ อันนี้แน่นอน 100% เลยฮะว่า skill ของสเตฟฟี่อัปเดตแน่นอนครับผม เพราะว่าหน้าตาของ skill ของสเตฟฟี่เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับผมก็จะมีรูปตัวอักษรขึ้นนะครับผมสีเหลือง3ตัวนะครับ นี่ก็คืออัปเดตใหม่เข้ามานะ อ่ะแต่ผมทำให้เห็นภาพเลยนะครับคุณผู้ชม เมื่อเรากด skill ของสเตฟฟี่แล้วนะฮะ แล้วเราเนี่ยโดนระเบิดหรือว่าโดน damage จากระเบิดนะครับผม เราจะไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ damage ก็ไม่โดน HP เรา 200 เต็มหนอๆนะครับผม ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะ เป็นไงเสียงระเบิด แม่ยังกับเสียงกระป๋อง การอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ละกันครับผมก็บางอันก็เข้าบางก็ไม่เข้านะ ก็ขอย้ำเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ